สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผ่านพ้นไปแล้วกับศึกเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในหลายจังหวัดที่มีการลาออกหรือพ้นตำแหน่งก่อนครบวาระ บางพื้นที่ก็ดุเดือดจนเป็นที่จับตามองทั้งประเทศ อย่างการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา แต่ศึกใหญ่ที่สุดในสนามการเลือกตั้งนี้คือการเลือกตั้งนายกอบจ.และสจ.อีก สี่สิบหก จังหวัดที่กำลังจะหมดวาระลงในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และจะมีการเลือกตั้งพร้อมกันในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมูลนิธิเพื่อคนไทยองค์การต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ร่วมกันแถลงผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการเลือกตั้งนายกอบจ.ซึ่งทำร่วมกันในนามเจ็ดภาคีเครือข่ายสำรวจความคิดเห็นประชาชน สองพันสิบเจ็ด ตัวอย่างทั่วประเทศระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นประชาชนจากเขตเมืองใหญ่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เขตชนบท หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ที่เคยเลือกตั้งมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นผู้เลือกตั้งครั้งแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสาวนีไทยรุ่งโรจน์ที่ปรึกษาประจำสภามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยว่าผลสำรวจพบประชาชน หกสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ติดตามและเฝ้ารอที่จะไปเลือกตั้งนายกอบจ.และสจ.ในครั้งนี้ขณะที่ สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ตั้งใจติดตามมากนักแต่จะไปเลือกตั้งและ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ติดตามและจะไม่ไปเลือกตั้ง เมื่อถามว่าระหว่างผู้สมัครที่สังกัดและไม่สังกัดพรรคการเมืองระดับชาติจะเลือกผู้สมัครแบบใดมากกว่า พบว่า ห้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลือกผู้สมัครที่ไม่สังกัดพรรคการเมือง ขณะที่ สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลือกผู้สมัครที่สังกัดพรรคการเมืองโดยผู้เลือกตั้งครั้งแรกเลือกที่สังกัดพรรคการเมืองเป็นส่วนใหญ่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คนไทยรับรู้ว่ามีการทุจริตในระดับอบจ.แต่ยังรับได้หากทำให้เจริญ เมื่อถามว่าทราบหรือไม่ว่าประเทศไทยมีการทุจริตงบประมาณท้องถิ่นเป็นมูลค่ามหาศาล พบว่ากว่า เก้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ รับทราบโดยรับรู้ผ่านสื่อและข่าวสารและรับทราบจากประสบการณ์ตรง ทั้งการสังเกตว่างานไม่ได้มาตรฐานพบเห็นการทุจริตจะซื้อจัดจ้าง ผ่านคำบอกเล่าในท้องถิ่นและพบเห็นด้วยตนเอง อย่างไรก็ดีนโยบายเรื่องความโปร่งใสการต่อต้านคอร์รัปชันอาจไม่ได้มีผลต่อการตัดสินใจในการเลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครมากนัก โดยพบว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงเลือกผู้สมัครท่านนั้นแม้จะไม่มีนโยบายต่อต้านคอร์รัปชันเลยก็ตาม แต่จะมองว่าเป็นคนทำงานหรือคนคุ้นเคยหรือไม่ และที่ผ่านมามีผลงานดีเข้าใจปัญหาท้องถิ่นไม่มีประวัติเสีย และมองว่าการที่นักการเมืองไม่ค่อยชูประเด็นความโปร่งใสหรือนโยบายต่อต้านการทุจริต เพราะจะเป็นการสร้างศัตรูทางการเมืองมีแรงต้านจากกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆและเป็นนโยบายที่ทำเองไม่ได้ ผลสำรวจที่น่าสนใจคือเมื่อถามว่าเห็นด้วยหรือไม่หากอบจ.มีการทุจริตคอร์รัปชันบ้างแต่มีผลงานและทำประโยชน์ให้พื้นที่ของท่านเป็นเรื่องที่รับได้พบว่าคนส่วนใหญ่กว่า สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย ขณะที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจและไม่เห็นด้วยเป็นส่วนน้อยที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม First Voter ส่วนใหญ่ตอบไม่เห็นด้วย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่า จากการสำรวจครั้งนี้พบว่าคนอาจไม่ได้คำนึงถึงความซื่อสัตย์มากขนาดนั้น เมื่อเทียบกับการเมืองใหญ่ระดับประเทศที่คนต้องการเรื่องความโปร่งใสต่อต้านการทุจริตมากกว่า ในการเมืองระดับประเทศเวลาทำเรื่องดัชนีคอร์รัปชัน คนรุ่นใหม่และคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในปัจจุบันจะปฏิเสธการโกงแต่ทำให้เจริญมากขึ้น แต่ในระดับท้องถิ่นยังไม่เหมือนระดับประเทศ จากที่ทำการสำรวจมาตลอด พบว่าในระดับประเทศมีน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังเอารัฐบาลที่โกงแล้วพัฒนาประเทศ ขณะที่อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ยอมรับแต่เมื่อมาดูการเลือกตั้งอบจ.ในคำถามว่าทุจริตแต่สร้างผลงานเป็นเรื่องที่รับได้ กลับเห็นด้วยถึง สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จึงมีอีกหลายอย่างที่พรรคการเมืองภาคการเมืองภาคประชาชนองค์กรต่างๆต้องทำงานร่วมกันรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์กล่าว มองการซื้อเสียงเป็นเรื่องปกติ คาดเลือกตั้งครั้งนี้เงินสะพัดมากกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้าน เมื่อถามว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีการซื้อเสียงเกิดขึ้นหรือไม่ ส่วนใหญ่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าเกิดขึ้นโดยทั่วไป ขณะที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่เท่านั้น และ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการซื้อเสียงเกิดขึ้น โดยได้สอบถามราคาในการซื้อเสียงในแต่ละภูมิภาคพบว่าราคาต่ำสุดอยู่ที่ภาคกลาง หนึ่งร้อย บาท ขณะที่ราคาสูงสุดอยู่ที่ภาคเหนือ ห้าพัน บาท เฉลี่ยทุกภูมิภาคคาดว่าจะมีการซื้อเสียงที่ เก้าร้อยสาม บาทต่อคน ขณะเดียวกันเมื่อถามว่ายอมรับการซื้อเสียงในการเลือกตั้งนายกอบจ.และสจ.ได้หรือไม่กว่า หกสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่ายอมรับได้ โดยมองว่าเป็นเรื่องปกติในการเลือกตั้งท้องถิ่นและเป็นสินน้ำใจค่าเดินทาง อย่างไรก็ดี ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าเมื่อรับเงินแล้วจะไม่เลือกคนที่จ่ายเงินให้ เพราะต้องการที่จะต่อต้านการทุจริตและคอร์รัปชัน ยึดมั่นในหลักจริยธรรมและความถูกต้องต้องการเปลี่ยนแปลงระบบการเมือง แต่มีโอกาสจะเปลี่ยนใจเลือกผู้สมัครได้หากมีการจ่ายเงินสูงกว่า สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สวนีกล่าวว่าในการเลือกตั้งอบจ.เฉพาะจังหวัดที่จะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งหมด สี่สิบหก จังหวัด จะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดสองสอง ล้านคน ถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการซื้อเสียงที่หัวละ เก้าร้อย บาท คาดว่าจะมีเงินสะพัดช่วงเลือกตั้งมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบแปด ล้านคน โดยที่เลือกตั้งไปแล้วมีผู้มาใช้สิทธิ์ ห้าสิบจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเป็นอัตรานี้ตามเดิมก็จะมีผู้มาใช้สิทธิ์ สิบห้าจุดเจ็ด ล้านคน แล้วนำไปคูณกับเงินซื้อเสียงเฉลี่ย เก้าร้อยสาม บาทต่อคน ก็จะพบว่ามีเงินสะพัด หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท อย่างไรก็ดีขึ้นอยู่กับจำนวนผู้มาเลือกตั้ง นี่เป็นเพียงการประมาณการคร่าวๆ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สวนีกล่าว บ้านใหญ่ความผูกพันในท้องถิ่นมีผลต่อการเลือกผู้สมัคร เมื่อสอบถามถึงปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกนายกอบจ.และสจ.พบว่า ปัจจัยที่คนให้ความสำคัญมากที่สุดคือผู้สมัครเป็นทายาทของนักการเมืองหรือตระกูลการเมืองในพื้นที่ที่ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมามองถึงนโยบายการพัฒนาพื้นที่ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ความน่าสนใจของตัวผู้สมัคร สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ความสามารถในการบริหารงบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประวัติการทำงานที่ผ่านมา แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กระแสของกลุ่มการเมืองคนรุ่นใหม่ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ประชาชนส่วนใหญ่ยังมองการที่ผู้สมัครมีความคุ้นเคยเป็นสาเหตุให้เลือกผู้สมัครคนนี้ถึง ห้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดีในศึกเลือกตั้งนายกอบจ.นครศรีธรรมราชเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาพบว่านางสาววรินทร์ชินวงศ์นักธุรกิจด้านการเกษตรและอดีตประธานหอการค้าจังหวัด ซึ่งปัจจุบันเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยสามารถเอาชนะผู้สมัครที่ได้รับการสนับสนุนจากบ้านใหญ่ เด็ดเดโช ซึ่งครองพื้นที่มาอย่างยาวนานได้โดยนางสาววารินชูนโยบายไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงด้วย ในกรณีนี้รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์มองว่าด้วยพื้นฐานของนางสาววารินเป็นคนในพื้นที่ และเป็นอดีตประธานหอการค้าจังหวัด เคยสร้างผลงานให้ชาวบ้านได้เห็นและเมื่อชูประเด็นเรื่องความโปร่งใสร่วมด้วยจึงเป็นจุดที่ทำให้น่าสนใจ และภาคีเครือข่ายอยากจะรณรงค์ให้ผู้สมัครใช้กรณีเดียวกัน คือตั้งใจพัฒนาท้องที่มีเกียรติประวัติที่ทำให้คนรับรู้และโปร่งใส ความหวังแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในการเมืองท้องถิ่น ขณะเดียวกันแม้ผลสำรวจจะพบว่าประชาชนส่วนใหญ่รับรู้ว่ามีการทุจริตในระดับท้องถิ่นหรือระดับจังหวัด และมองเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อถามว่าอยากมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้หรือไม่ พบว่ากว่า เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยากมีส่วนร่วมเพราะอยากสร้างความเชื่อมั่นในระบบการเมืองช่วยให้เกิดการตรวจสอบ สร้างความเท่าเทียมและความยุติธรรมแสดงความเป็นพลเมืองที่ดีและเพื่อให้เกิดการใช้งบประมาณที่โปร่งใสด้วย นายวิเชียรพงศธรประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ประเทศไทย และประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อคนไทยกล่าวว่า หวังว่าการสำรวจทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไป ที่จะได้รับรู้ความเห็นของตนและของคนอื่นๆและรับรู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อไป อีกทั้งยังเป็นประโยชน์กับนักการเมืองและผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งให้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้นว่าประชาชนอยากได้อะไร อยากเห็นนักการเมืองเข้ามาทำประโยชน์อะไรในท้องถิ่นและคงเป็นประโยชน์กับองค์กรที่มีหน้าที่ในการกำกับการเลือกตั้งเช่นกกต.เพราะผลสำรวจพบว่าประชาชนส่วนใหญ่รับรู้ว่ามีการซื้อเสียง ก็หวังว่ากกต.จะรับทราบเรื่องนี้และทำงานด้วยความขยันขันแข็งในการป้องกัน เช่นเดียวกับผลสำรวจที่บอกว่าประชาชนรับรู้ว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างปปช.อาจต้องมีการตรวจสอบและดำเนินการเพิ่มเติมมากกว่าเดิม มีเรื่องที่ฟังแล้วรู้สึกดีใจ คือประชาชนตื่นรู้ว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันและเมื่อได้รับเงินซื้อเสียงมาแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่เลือกให้คนซื้อเสียง นั่นหมายความว่าการซื้อเสียงอาจไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป ใครที่จะลงทุนก็ต้องคิดหนักเหมือนกัน และที่เป็นคุณอย่างมากคือการที่ประชาชนได้แสดงความเห็นว่าอยากมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นจุดพลิกผันที่แท้จริง นายวิเชียรกล่าว ขณะที่ดร.มานะนิมิตมงคลเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ประเทศไทย กล่าวว่า ผลสำรวจแสดงให้เห็นว่าประชาชนรับรู้แต่ว่าผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงในการป้องกันทั้งกกต.หรือปปช.มองไม่เห็นข้อมูลจริงๆหรือซึ่งถ้าหากไปสืบค้นดูก็จะพบว่าคนที่เป็นผู้บริหารอบจ.ถูกฟ้องร้องในคดีร่ำรวยผิดปกติตัดสินไปแล้วแค่สองรายและอยู่ระหว่างพิจารณาคดีอีกสองราย ซึ่งในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีเท่านี้จริงหรือไม่และเมื่อไปดูบัญชีทรัพย์สินมีกันเป็นหนึ่งร้อยล้านบางคนเป็น หนึ่งพัน ล้าน เราจะพิสูจน์เรื่องเหล่านี้กันได้อย่างไร ซึ่งจากผลโพลและข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นมา จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องดูกันต่อไปและเชิญชวนประชาชนให้มาติดตามและเปิดโปงเพื่อความสุขและความก้าวหน้าของการปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่น่าเชื่อว่าเรารู้ว่ามีการทุจริตแต่ไม่มีใครสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เลย ร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย